โอกาส บางคนนั้นมีเพียงครั้งเดียว ถ้าเกิดว่ามีโอกาสน้อย อย่าได้ให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป จงรีบรับและดำเนินการทำทันที เพราะบางครั้งบางคราวนั้นโอกาส มันไม่ได้มีบ่อย ฉะนั้นบางคนนั้น มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพร้อม มีความรู้ก็ดี แต่ไม่มีโอกาส ฉะนั้นโอกาสบางคนเนี่ย เมื่อได้รับการหยิบยืมให้ เราก็ควรที่จะไขว่คว้าไว้ เพราะไม่แน่ว่าโอกาสเพียงครั้งเดียวนี้แหละ สามีสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ และโอกาสที่ดีๆ ส่วนมากมันไม่ค่อยมีบ่อย ฉะนั้นการที่ลังเลใจและไม่ได้ตัดสินใจโดยทันทีนั้น บางครั้งบางคราวการลังเลใจนี่แหละ จะทำให้เรานั้นพลาดโอกาสอันดีงาม ดังนั้นจึงขอเตือน และก็ให้กำลังใจแก่ท่านที่ได้รับว่าโอกาสมาแล้ว จงรีบไขว่คว้าไว้ และ จงน้อมรับโอกาสอันดีงามนั้น และพัฒนาสิ่งที่เป็นโอกาสอันนั้น ทำสิ่งที่เป็นโอกาสอันนั้นให้ดีที่สุดจนสุดความสามารถ และโอกาสดีๆนั้นก็จะมีพลังและเสริมสร้างเราให้ ให้จำโอกาสอันดีๆ อย่างนี้ไว้ว่าขอบคุณที่ผู้ใหญ่ใจดียื่นโอกาสให้ และเราก็ยินดีที่จะดำเนินตามโอกาสนั้น ด้วยความเต็มใจและมุ่งมั่นด้วยความพยายามอย่างสุดความสามารถ เมื่อท่านไว้ใจเรา เราก็ควรที่จะทำให้ ผู้ที่ ได้ยื่นโอกาสให้เรานั้นเกิดความสบายใจและมั่นใจในตัวเราเพิ่มมากขึ้น ขอให้โอกาสอันดีๆที่มีแก่บุคคลแต่ละคนนั้น จงเป็นโอกาสทองและเป็นโอกาสเพชรในอนาคตต่อไป อันเป็นก้าวแรกและ อันเป็นความก้าวหน้าในชีวิตและเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตประสบความสำเร็จในที่สุดสวัสดี